สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Gossip Social ค่ะ
Gossip Social ค่ะ
รายการที่จะจับประเด็นร้อนๆบนโลก Social เพื่อมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ
เป็นเรื่องที่คุณผู้หญิงต้องดูและคุณผู้ชายควรรู้เพื่อไม่ตกเทรนด์ค่ะ คุณพี่คะ ทำไมเราเหลือกันสองคนอีกแล้วคะ
อ้าว
น้องเราหายไปไหนคะคุณพี่
ก็คุณพี่อยากให้น้องเขาไปพักบ้างอะไรบ้างอะหมั่นไส้เอาพูดเล่น <laughs> น้องเขาติดธุระค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะคะ น้องอันจะหายไป
อืมเหลือสองคน
อืม เหลือกันสองคนแต่ไม่เป็นไรค่ะ
เหงาเหงา
ต่อให้เหลือกันสองคนนะคะ ข้อมูลเราก็ยังแน่น
แน่นเหมือนเด
แน่นเหิมือนตัวคุณพี่
ม <laughs> คุณพี่เล่นตัวเองแล้วนะคะ
<laughs> ไม่ไม่รู้เล่นใครเล่นตัวเองก่อนเลยค่ะ
โอเค
แล้ววันนี้น้องอรุ
ค่ะ
มีอะไรมาซิปบ้างอะคะเนี่ย ข้อมูลสาระแน่นๆ
วันนี้อะคะก็ต้องเป็นเรื่องที่ดังอยู่ใน Social ตอนนี้เลยนะคะ แท็กซี่ค่ะคุณพี่
แท็กซี่ก็เขาปิดตัวกันไป
โอ
เจ้าหนึ่ง
้ย อันนั้นมันเก่าแล้วค่ะ เขามีเจ้าใหม่ออกมาแล้วค่ะ
เจ้าใหม่
ถูกค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะคุณพี่คุณพี่เห็นข่าวแวบๆแต่ไม่ได้ติดตาม ที่เหมือนกับจะมีอีกบริษัทหนึ่งเขาจะทำแท็กซี่ออกมาใช่ไหม
ถูกต้องบริษัทรถทัวร์
ชื่อว่า
นครชัยแอร์
อ๋อ
คุณคุณไหม
คุณน้องเดี๋ยวนะ
คือเขาเป็นรถทัวร์ที่แบบว่าปกติเขาก็โอเคอยู่แล้วไงคือเหมือนจะไปไหนถ้านั่งรถทัวร์ก็เรื่องของเขา
แต่แท็กซี่อันเนี้ยสำหรับในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดด้วย
กรุงเทพค่ะ กรุงเทพก่อน
กรุงเทพ
อื
อ๋อฟังดูดีนะคะ
ม ก็คือแท็กซี่อันนี้นะคะ มันดีตรงที่ชื่อเขาชื่อเขาก่อนชื่อเขาคือ All Thai Taxi
All Thai Taxi อืม
อ่า All Thai Taxi แต่ว่าที่เขาดีเนี่ยคืออย่างแรกอ่ะเขาเรียกว่าแท็กซี่ในฝันเลยอ่ะ
แท็กซี่ในฝัน เดี๋ยวคุณพี่คิดก่อนว่าคุณพี่จะฝันถึงแท็กซี่แบบไหน เบิดมาถึงปุ๊บประตูรีโมทเลื่อนปี๊บพี่ก็เดินขึ้นไปนั่ง อย่างนั้นปะ
คุณพี่คะอันนั้นแบบลีโม่ป่ะคะ คือฮอลลีวูดพรมแดงอย่างงี้ หรือยังไงคะคุณพี่
ก็คุณน้องบอกแท็กซี่ในฝันไงคุณพี่ก็ฝันอยู่
อ่ะมาฟังก่อนมาฟังก่อน แท็กซี่ในฝันอันนี้นะคะ รถที่ให้บริการเนี่ยเป็น Toyota Prius Hybrid
ว้าว
ไง
ว้าวใช้ไฮบริด
ปกติเรายังไม่ได้ขับเลย อย่างนี้ <laughs> อ่ะถูกค่ะ
ไม่ต้องมานั่งเมาแก๊สแบบว่าอืม เอ๊ะเมาแก๊สหรือเมายา
ซึ่งปกติเนี่ยเราก็จะแบบ
ดีจังอ่ะ
ถ้าเกิดสมมติมีรถที่แบบต้องการขนสัมภาระเยอะๆเป็นรถที่ใหญ่หน่อยอะเราก็จะแบบเอ้ยแท็กซี่เจ้านี้ก็จะมีอยู่คันสองคันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะ
ค่ะ ใช่
อันนี้มีถึงห้าร้อยคัน
ห้าร้อยคัน
ถูกต้อง
แล้วแล้วเราแล้วเราจะยังไงคะเราจะวิ่งสามารถเรียกได้ตามท้องถนนเลยไหมเนี่ย
ก็อันนี้เขาบอกว่าถ้าคุณพี่อยากเรียกนะคะ ถ้าเกิดรถคันนั้นไม่ได้ขึ้นว่าจอง ไม่ได้ขึ้นป้ายว่าจองไว้ ก็โบกเรียกได้
อ่าอ๋อ่
นี คือเหมือนเขาวิ่งวิ่งอยู่จองได้ค่ะ
มีการจองได้
ก็วิธีการจองนะคะ ก็สามารถใช้แอป ซึ่งเขาก็จะมีแอป
ค่ะ
All Thai Taxi เนี่ยแหละ มารองรับ หรือถ้าไม่ถนัดใช้แอป
อืม
โทรค่ะคุณพี่
เออคุณพี่ก็ว่าจะถามอยู่เหมือนกัน
อันเนี้ย original ค่ะ โทรค่ะ
เออคุณพี่ก็ชอบการโทรนะ
คือเราสามารถโทรไปที่ หนึ่งหกสองสี่ แต่ว่าแอปเนี่ยมันก็มีข้อดีนะคุณพี่ คุณพี่โหลดมาเก็บไว้ในมือถือเงี้ย
อืม
มันมี จี พี เอส ด้วย คุณพี่จะรู้ว่าแบบตอนนี้รถอยู่ที่ไหน
อ๋อหมายความว่าคันที่เราจะเรียกเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนเขากำลังเดินทางมาหาเราอืม
ถูก ถูกหรือว่าตอนนี้ตัวเราเองเนี่ยอยู่ในรถคันนี้และเราอยู่ที่ไหน
อ๋อเผื่อพาออกนอกเส้นทาง
ถูก รถทุกคันนะคะ คุณพี่ก็จะมีจอ ซี ซี ที วี ด้วย
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็ดูพฤติกรรมค่ะ อย่างเช่นเดี๋ยวนี้เวลาเราโบกแท็กซี่อะปกติถ้าเกิดใกล้ส่งรถก็ไม่ไป
อืม เออใช
นึกออกป่ะ ไป่คนละทางไกลไม่ไป
เลือกได้
ใกล้ไปอย่างเงี้ยจาก เอาง่ายๆจากสุวรรณภูมิมาแบบแถว
อ่อนนุช
อุดมสุขอ่อนนุชอย่างเงี้ยไม่มา อันเนี้ยคือมีกล้องแล้วก็จะบอกดูได้เลย คือเก็บหลักฐานเลย ปฏิเสธหรือเปล่า ปฏิบัติตัวไม่ดีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหมี จี พี เอส ด้วยที่คุณน้องก็บอกอ้าวอย่างเงี้ยแล้วค่าโดยสารล่ะคะคุณน้องมันจะแพงหูฉี่ไหมเนี่ย
ถู ก มีค่าเรียกนะคะ ถ้าสมมติใช้บริการเรียก มีค่าเรียกแค่ ยี่สิบบาท
อืม หึ
และที่เหลือเนี่ยคิดตามมิเตอร์ปกติเลยค่ะ
ยี่สิบบาท
เริ่มที่ สามสิบห้า บาท ตามที่กรมขนส่งกำหนด
ว้าว
เด็ดปะ อ๋อ ไงล่ะ
อยากจะใช้เลยอ่ะ
แท็กซี่ในฝันปะ
ดีนะคะมันก็
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าคุณพี่ไอ้ที่บอกว่ามันมีเริ่มมีแบบ Drama ในกระทู้อะ
ว่า
ก็คนแท็กซี่เขากลัวปะ แท็กซี่คนอื่นเขาก็ต้องกลัวปะ ว่าแบบ
อ๋อกลัวคนจะเป็นเหมือนคุณพี่ว่าอยากจะเลือกแต่
เฮ้ย เราแบบถูกทุกคนเขาก็อยากจะไปใช้อันนั้นไง
Prius อ๋อก็ไม่น่าหรอกคุณน้องบางทีมันก็ไม่ใช่ทุกคนนะของคุณพี่บางครั้งเนี่ยทั้งที่เราก็รู้ว่าเรามีแอปใช้ได้แต่บางทีคุณพี่ก็ยังชอบไปโบกอะ
ก็คือบางทีมันก็ไม่สะดวกเนาะ
สะดวกอ่าเพื่อความสะดวก
คือเหมือนเราลงเดินลงมาปุ๊บเราก็อ่ะบกบกเลยอย่างเงี้ย แต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แท็กซี่อ่ะก็ควรจะปรับปรุงนิดนึงเนาะ ไม่ใช่แบบ เฮ้ยยังไงก็ได้ ก็ฉันจะเป็นอย่างนี้ ฉันจะทำแบบนี้
อืมก็ก็ต้องการแข่งขันในตลาดมันสูงเนอะทุกคนต้องปรับตัว
ก็ ก็ต้องแข่งขันด้านการบริ บริการให้กับลูกค้าถูกไหมอ่ะแล้วคุณพี่ล่ะน้องหมดละ
ถูก คุณพี่อ่ะมาเรื่อง soft ๆเบาๆคิคุคิคุน่ารักน่ารัก
อะไรอะคะ คิคุมันมีหลายอย่างอะ
ตัวการ์ตูนคุณน้อง
ตัวการ์ตูน
ใช
โดเร่มอนแน่ๆเพิ่งเป็นหนังไป
ไม่ใช่
มีคิคุกว่านี้ด้วยเหรอคะ
การ์ตูนที่กำลังเป็นที่นิยมเลยตอนนี้ค่ะสาวๆชอบอย่าว่าแต่สาวเลยลูกเด็กเล็กแดงผู้ใหญ่ยังชอบเลย
ตระกูลไหนดีกว่า
ตระกูลแมว
Hello Kitty แน่นอนเลยอะใช่ไหม
คุณพี่กลัวคุณน้องตอบจริงๆเลยว่าโดเรมอน
จะไม่ใช่จะบอกว่าซานริโอ ก็คือเด็กๆชอบไง
ใช่ถูกต้องเก่งมาก
ใช่ไหม
วันนี้คุณพี่อยากจะพาไปคุยเรื่อง
อืม
Kitty กัน ตอนนี้มันมีสวนสนุก Kitty
อ
เปิดขึ้น
๋อ คือเหมือน
ที่ญี่ปุ่น
เหมือนดิสนีย์แลนด์อย่างนี้
อ่ะใช่แต่อันนี้
แต่อันนี้คือเป็น Kitty เลย
ก็ตัวเมตัวหลักเลยก็คือคิตตี้ใช่
ตัวหลักโอเค
สวนสนุกนี้นะคะ แต่ว่าดำเนินการโดยบริษัทซานริโอเองนะ
อ่าแน่นอน
ลิขสิทธิ์ถูกต้อง มีอยู่สองแห่งนะคะ ก็คือที่ซานริโอโพลูแลนด์ที่เมืองทามะชันกรุงโตเกียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ฮาร์โมนีแลนด์เมืองโออิตะเกาะคิวชูนะ
อืม โหยถ้าถ้าไปนะมันคงจะแบบชมพูชมพูเนาะ
อ่าใช่ แล้วนอกจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะ ยังมีที่อื่นอีกนะ
มีด้วยเหรอคะ
มีมีอีกสองที่ค่ะ
อ่ะที่ไหนที่ไหน
ก็คือที่ประเทศจีน
ประเทศจีนโอเค
อ่ะถูก อันนี้ก็เพิ่งเปิดนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นข่าวอยู่ในกระทู้เหมือนกัน
อ่าอยู่ที่เมืองอันจี
จ้ะ
มณฑลเจ้อเจียงนะคะ
อืม
แล้วก็อีกอันนึง อีกที่หนึ่งใกล้บ้านเรา
ใกล้เหรอคะ
ค่ะ มาเลเซีย ประเทศมาเลเซียนะคะ
อ๋อมาเลเซีย
อยู่ที่เมืองนูซาจายา
อืม
รัฐยะโฮนะคะ
โอ้แต่มันก็ไม่ใช่ไม่ได้ไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆเนาะคือมันก็แยกออกมา
อ่าใช่ อ่าใช่ แล้วภายในสวนสนุกเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าจะมีแมว Kitty แมวเหมียวเนี่ยมาคอยต้อนรับนะคะ แล้วก็ยังจะได้เจอกับตัวการ์ตูนอื่นๆ ของตระกูลซานริโอด้วย
อืม
นะเยอะเลย
โอเค
งี้เราไปที่ไหนก็เอาใกล้ๆ
ก็ใกล้ๆก็ไปมาเลก็ได้ค่ะคุณพี่เพราะว่าก็เดี๋ยวนี้ตั๋วเครื่องบินถูกๆก็เต็มเลยเนาะหรือว่านั่งรถข้ามไปก็ได้
อืม แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่อยากจะเสียเงินค่าตั๋วเครื่องบินไป
อืม
ไปที่ Kitty คาเฟ่ก่อนไหมที่บ้านเรา
เออ เออใช่ใช่ใช่ที่สยามสแควร์
เออละ
ยังไม่ได้ไปเลยอ่ะ
ใกล้ๆ ไปถ่ายรูปกันก่อนเตรียม
ได้เห็นแล้วอยากไปอ่ะ
อ่ะ ดูเหมือนชอบ คุณน้องรู้ไหม Kitty อายุเท่าไหร่
สิบห้าสิบหกป่ะต้องวัยรุ่นวัยรุ่นเงี้ยกุ๊บกิ๊บ
ไม่ใช่แล้ว
เอ้าไม่ใช่เหรอคะ
Kitty เนี่ยนะคะ คุณผู้ชม อายุณตอนนี้นะ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
โอ้ยแก่กว่าอารูเหอะ
แก่กว่าพี่ด้วย พี่ไม่อยากจะบอก
ใช่ไหม
ใช่มีหน้าแบบเกิดมาตั้งแต่เด็กๆ
โอ้ มีมานานแล้วเนาะ
ก็แบบว่าเฮ้ยเห็น Kitty แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ Kitty เนี่ยเป็นเป็นสัญชาติอะไรคุณน้อง
อืม ญี่ปุ่นปะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
นี่นะ Kitty นะเป็นเด็กผู้หญิง
เป็นเด็กผู้หญิงด้วย
เกิดที่อังกฤษค่ะ
เดี๋ยวนะ Kitty ไม่ใช่แมว
จริงๆ Kitty ไม่ใช่แมวนะ Kitty เป็นเด็กผู้หญิงนะ
โอ้ my god
จริงๆนะคะมันมีประวัติคิตตี้
เพิ่งรู้
ใช่ มีประวัติ Kitty ที่น่าสนใจเยอะมาก
อ่ะ
แต่ที่สำคัญคุณน้องรู้ไหมว่าแบรนด์ Kitty หรือตัวการ์ตูน Kitty เนี่ยมีมูลค่าทางการตลาดสูงมาก
อ๋อเนี่ยแน่นอนค่ะเพราะว่าใครจะใช้เอามาทำอะไรก็ตามก็ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์กับเขาอะนะแล้วก็มันก็น่ารักเนาะ
ใช่ ใช่
เอาแค่ในประเทศเขาเองเนี่ย เขาแทบจะใช้มันเป็น symbol แทนประเทศเขาไปแล้วอะคือไปถึงญี่ปุ่นต้องแบบ Kitty เลยอ่าวันนี้เราก็ครบเพียบพร้อมนะคะเรื่องเมาส์ที่อยู่ใน Social นะตอนนี้นะคะยังไงเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกับช่วงหน้านะคะในช่วง In Trend ค่ะ
Miracle ซี อี วิตามินลดสิว ผิวใส เกรดพรีเมียม วิตามินรวมสำหรับผู้ที่มีปัญหาสิว ช่วยลดการอักเสบสิวทุกประเภท จัดจำหน่ายโดยบริษัท เอส เอ็ม ที Princess จำกัด